สารคดีท่องป่า in Swiss
โอเคครับ
by ทอมมี่ซ่า
ก็วันนี้เรากำลัง
นำแสดงโดย tikshiro ครับ
เดินทาง เขา อันไต อ้าว
พัฟเฟน
พี่ดาวนี้เทือกเขาอะไร
เขาพัฟเฟน
เทือกเขาทัฟเฟนนะครับ
พัฟเฟน เนเชียด
นี่ไง
นี่เรากำลังได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ด้วย
ไอเนี้ย อันนี้ก็คือเนี่ยยางยางไม้
โอ้ย ยางไม้ใช่
ที่เวลาที่ เอ่อพวกแมลงอะไรบินมาเกาะ อยู่เป็นล้านล้านปีมันจะกลายเป็น
อืม
อำพัน
ติ๊กเยอะใช่
เฮ้ยจ้า
ฮายา นิโคละ สาวะตัว กำซาเสสาวะ เว
เขาบอกว่าอันเนี้ย เอ่อเป็นคุกูจะเป็นเป็นคุกูพี่ติ๊ก
ฮะ
เนี่ย
กินได้
กินได้
อันนี้กินได้ครับอันนี้รายการชิม
กินได้ ชิม
ขายพี่หน่อย
Je dois aller là.
นะ
นี่พี่จะกินอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครมันมีสามใบใช่ไหมถ้าใครแบบเจอสี่ใบอ่ะ
Eh, je vais faire pipi,
จะโชคดี
อ่าหม่ำ
faire pipi.
นี่อ่ะนี่จะกินให้ดู นี่ ก้มสดๆกินอย่างนี้เลย
อืม
เอาดอก ใบนี้
Eh, maman, je fais pipi. Je fais pipi.
อะไรอะไรไป
อร่อยไหมครับพี่
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวๆนะ <laughs> นี่คือสดจากธรรมชาติครับ ไม่มีปรุงแต่ง <laughs> อีกสักใบไหมพี่
ๆ
แงบแงบ
ใบนี้
แงบ <laughs> เป็นไงครับรู้สึกครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆดิ
อือหือ
ด้วย
อันนี้ก็เป็นทาง
เป็นคาร์บเลยอะ
ทางฮัลโหลแล้วดู ครับ
Vous vous doit faire ça.
โอ้ยเละครับมีขี้โคลน เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรองเท้าพี่ติ๊กนะครับ ลากอสครับ <laughs> ลุยป่า
มา พาลาก๊อตมาเดินลุยป่า
Allez!
อันนี้ก็ผมครับโปรดิวเซอร์ทอมมี่ นี่คือสภาพป่าที่เราเดินมากันนะครับ ธรรมชาติจริงๆครับในสวิส มีทั้งร่องรอยของหมูป่า หมาป่า แต่ผมยังไม่เจอคนป่าครับ สงสัยจะเป็นพวกที่เดินเดินกันอยู่เนี่ยครับ ดูครับเนี่ย ถ้าจะเป็นคนป่าครับ <laughs> นี่ผมกำลังเดินลงไปแหละ ทางก็ กันดารพอสมควรครับ อ๋ออยากมี mountain bike ครับ อ๋อตอนนี้เราได้เจอคนป่าแล้วครับ เมื่อกี้เราเจอร่องรอยของหมูป่าหมาป่า อันนี้เจอคนป่าแล้วครับ อ่าไม่ทราบว่าทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ ด้านซ้ายมือผมจะเป็นน้ำตกนะครับแต่จะหันกล้องเข้าไปดู เห็นยังครับอ่าพี่ดาเดินผ่าน เดี๋ยวซูมไม่เห็นชัดนะครับ นะครับ จะเป็น จะเป็นน้ำตกที่ไหลผ่านข้างบ้านพี่ดาวครับเป็นน้ำตกทั้งสองสายไหลผ่านข้างบ้าน ติ๊ก โอ้โอ้จะตกเขา
ถ่ายไม่ได้แล้ว memory card เต็ม
อืม นี่เรามาดูคนป่าครับ ไม่รู้เขาจะเป็นอันตรายกับเราหรือไม่เราไม่รู้ครับ
Memory card เต็ม
อ้าเราเจอคนป่าเราวิ่งหนีครับ
คนป่าโดยบังจำเป็น เนาะ ไปตัวกับผู้ตัว
เอ่อมีร่องรอยของต้นไม้หัก
เกิดจากอะไรพี่รู้ไหม
เอ่อ คือคาดเดาไม่ได้ ลงไปดูไหม
Non, c'est avec vous. Non, c'est avec vous.
กล้องอยู่ไหนอ่ะ
กล้องพี่
Il est à la maison.
memory เต็มแล้ว
À la maison. Oui, on va à la maison.
เฮ้ย
Je l'avais tikshiro.
เราเลยเก็บแค่กระเชิญ
โอ้ หายไปไหน
อันนี้คือร่องรอย คาดว่า จากการที่เราได้ยินเสียงฟ้าผ่าเมื่อคืนนี้ครับทำให้ต้นไม้ต้นนี้ได้หักลง มีรอยไหม้เกรียมครับ
โอ้โหเจ๋งไหม
นี่ครับ
J'y vais.
ได้หักลงอย่างง่ายดายครับ นี้เราก็ได้เจอคนป่า กำลัง หาท่อนไม้สร้างกระต๊อบอยู่ในป่าครับ
เอื้อ
เฮือเฮือ
เอื้อ
เฮือ
เอื้อ ดูมันมีรอยอุ๊ย
หักโดยธรรมชาติเลยนะพี่เนาะ
โอ้โหนี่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  นี่ดูดิมันทิ่มเข้ามานี่เนี่ย ทิ่มเข้ามาเห็นไหม ที่เป็นรูเลยเห็นปะ
อ๋อนี่คือ
โอ้โห
นี่ ถ้ามองถ้ามองเราชัดๆนะครับจะเป็น
บ้าที่สุด
สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา
เฮ้ยมันทิ่มยังไงวะ อ๋อมันมันสปืดออกมาไง มันไม่ใช่ทิ่มนะแต่ว่ามันสปืดออกมาเนี่ยเหมือนเปลือกไม้มันฟืดออกมา
เห็นไหมครับ ที่นั่นน่าจะเป็น เอ่อกิ่งไม้ที่มีอยู่แล้วแล้วมันฉีกออก ก็เลยดูเหมือนว่ามันแทงทะลุออกมาแต่ความจริงมันไม่ได้แทงนะครับเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่เป็นดอกไม้ป่าครับ ขึ้นโดยธรรมชาติครับ กินได้ครับ กินเสร็จแล้วเข้าโรงพยาบาลทันที
นี่เป็นการตัดไม้ครับแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดทำลายป่า
ตัดไม้ครับพี่ติ๊กบอก แต่ยังไม่ได้ทำลายป่าครับ ตัดเพื่อเป็นการเปิดทาง นี่ครับ ป่าที่เราเดินกันอยู่ในสวิส นี่ พี่ติ๊กคลุ้มคลั่งแล้วครับเนื่องจากว่าเบียร์หมด <laughs> พี่ติ๊กคลุ้มคลั่งแล้วครับเบียร์หมดเบียร์หมดครับดู <laughs> เอื้อเอื้อ
Putain du feu! Eh!
หัว
Regarde, puissant du feu, j'ai fait!
ดู
Regarde ce que j'ai fait!
เบียร์ฉันอยู่ไหน เอื้อโอ้สุดยอดครับ
Regarde!
ป่าแล้วครับ นี่เราเดินออกมาจากป่าแล้วครับพ้นเขตป่าสงวนแล้ว นี่คือสัญญาแห่งความชัยชนะ นี่คือสภาพป่าบริเวณโดยรอบนะครับ ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสือ
เฮ้ย
ไป นี่นักรบออกมาจากป่าครับ คลุมคลั่งครับเบียร์หมด
Ils ont du feu, de la, de l'eau et de la...
กำลังจะดูห มาป่า
du vaccin.
นี่สภาพด้านนอกจากป่าครับ ถ้าเรามองไปไกลๆนะครับเราจะเห็นว่าเราอยู่บนเทือกเขานะครับเราไม่ได้อยู่บนพื้นที่ราบนะครับ ข้างนอกนั่น โอ้ my god วิวสวยมาก เห็นข้างล่างไหมครับน่าจะเป็นเราอยู่สูงประมาณ หนึ่งพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ซึ่งก็สูงพอสมควรนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆ ด้านหลังผมก็จะเป็นป่าที่เราเพิ่งเดินผ่านกันมาเมื่อตะกี้นะครับ โอ้อาฟัว